พบกันอีกแล้วนะครับกับพวกเราสองหมอลงทุนจากเพจสองหมอลงทุนนะครับวันนี้ก็มาพบกันในซีรี่ย์ดีชื่อว่า MACD สาม นาทีรู้เรื่องนะครับรายการที่จะนำคุณผู้ชมผู้ฟังเข้าไปวิเคราะห์สินทรัพย์แบบคูลๆนะครับแบบเพื่อนเล่าสู่เพื่อนฟังโดยใช้ indicator MACD ใช้แอป TradingView แอปที่ได้รับความนิยมสูงสุดดูจิตวิทยาตลาดไปด้วยกันนะครับเรียนรู้กันไปด้วยกันยาวๆนะครับวันนี้เป็นหุ้นนะครับใน SET Index ของเรานะ SPC นะครับบริษัทสหพัฒนพิบูล จำกัดนะครับผมมหาชนก่อนอื่นต้องเล่าเรื่องของพื้นฐานให้ฟังก่อนนะครับเพราะบริษัทนี้ มี Asset Back อยู่นะครับหุ้นตัวนี้มี Asset Back อยู่นะครับ เป็นบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดนะครับ SPC เพื่อนๆอาจจะ เคยใช้บริการเขาอยู่นะครับที่ดังๆก็มี ที เอฟ Mama กับ Farmhouse ที่อยู่ในเครือเขาเองนะครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วเขามี บริษัทย่อยแล้วก็บริษัทร่วมเยอะเลยนะครับเราก็เอาตัวอย่างมาให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับตามลิงก์นี้เลยนะครับผมนะตามเพจหน้านี้เลยครับที่แปะไว้จาก รายงานของบริษัทนะครับผม ก็มีบริษัทย่อยก็คือเอ่อทั้งธุรกิจ สินค้าอุปโภคบริโภคนะครับในกลุ่มของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ธุรกิจสำนักงานให้เช่าธุรกิจการผลิตนะครับแล้วก็บริษัทร่วมต่างๆนะครับในสายธุรกิจสายลงทุนแล้วก็ สายการบริการต่างๆนะครับผม ก็บริษัทต่างๆก็ตามนี้ครับ ทั้งไทยพิเศษฟู้ดไลออนทิพวารินวัฒนานะครับผม แล้วก็โอ้เยอะเลยครับเนี่ยเป็นสิบบริษัทเลยครับที่เป็นบริษัทร่วมและบริษัทย่อยนะครับผมแต่ว่าที่เด่นๆเนาะก็จะมีตัว มาม่านะครับผมแล้วก็ตัว ฟาร์มเฮาส์นะครับที่เรารู้จักกันดีใช้ใช้ผลิตภัณฑ์เขานะครับก็ ลองไปพิจารณากันดูนะครับ แล้วก็ไปดูทางด้านพื้นฐานกันนะครับตัวนี้ พี อี ที่ สิบเอ็ด เท่ากว่าๆนะครับ Book Value อยู่ พี วี อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสี่ นะครับก็คือซื้อราคานี้เนี่ยก็ ลงทุน สิบเอ็ด ปีอ่าได้ทุนคืนนะครับ แล้วก็ตัว Book Value ใน ศูนย์จุดแปดสี่ ก็คือราคาถูกนะครับถือว่าถูกนะครับตาม Book นะครับก็คือซื้อราคานี้ราคาถูกกว่าเจ้าของเจ้ามือนะครับเพื่อนๆลองพิจารณากันดูนะครับลองไปวิเคราะห์งบการเงินดูทีนึงนะครับผมนะครับเนาะแต่ถ้าอยากวิเคราะห์ลึกๆก็ไปจอยก็ได้ในกลุ่มเรานะครับ เฟซบุ๊กสองมอลงทุนนะครับฟรีไม่มีเงื่อนไขนะครับหรือว่าไป ติดตามกันได้ใน Facebook สองมอลงทุนนะครับเพจเว็บสองมอลงทุน หรือว่าในช่องทางอื่นเช่น YouTube Spotify แล้วก็ Podcast แล้วก็มีให้รับชมรับฟังใน Blockdit ก็มีนะครับเอาไปวิเคราะห์ graph กันเลยนะครับผมสำหรับตัว SPC นะครับ Time Frame Month พบว่ามีการตัดลงนะครับของตัว MACD line เส้นสีน้ำเงินนะครับตัดเส้น Signal Line ลงนะครับมี loop correction สีแดงลงใต้น้ำนะครับผมบ่งชี้ว่าเป็น ขาลงนะครับขา correction ใน Time Frame ใหญ่ Time Frame Month เลยนะครับผมไปดู Time Frame Week กันต่อเลยนะครับ Time Frame Week ก็ยังไม่ค่อยสวยนะครับมีการเปิดฉากตัดลงนะครับ week แรกเลยครับแท่งแรกเลยนะครับตัดลงของ MACD line นะครับตัดเส้น Signal Line ลงแล้วก็มี loop histogram สีแดงนะครับผม week แรกเลยนะครับเป็น correction นะครับผม ไปดู Time Frame Day กันต่อเลยนะครับผม Time Frame Day ก็ยังมีการปรับฐานแรงนะครับเป็นขาลงนะครับมีการตัดลงของตัว MACD line นะครับตัดเส้น Signal Line ลงนะครับมี loop correction สีแดงเข้มลงใต้น้ำนะครับบ่งชี้ว่าเป็นขาลงทั้งใน Time Frame Day Time Frame Week แล้วก็ Time Frame Month นะครับเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูว่าจะเก็บในสายของ Technical หรือเป็นสายของ วี ไอ นะครับ ถ้าสาย Technical ก็ไม่ค่อยสวยนะครับเพราะว่าเป็นสัญญาณขาลงทั้งสาม Time Frame นะครับถ้าเป็น ตัวสาย วี ไอ ก็ถือว่ามูลค่าพื้นฐานนี่กิจการค่อนข้างถูกนะครับผมต่ำ book แล้วก็มีปันผลตลอดนะครับเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดูนะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับผมแล้วติดตามกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆมีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆเราได้ในช่องทางต่างๆดังนี้ ขอบคุณครับ